เหงา บอกตรงว่าผมเหงา หลังจากคอนเสิร์ตคืนนี้แล้ว สิ่งที่พี่น้องผม แต่ละคนพูดทิ้งท้ายตอนงานคอนเสิร์ตแล้วมันทำให้ผมเหงา ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะ เดินต่อไปยังไง ชีวิตผมมีแต่ดนตรี ชีวิตผมมีแต่เพื่อนๆ ผมโตมาได้วันนี้ผมมาจากเด็กบ้านนอก แต่ผมเข้ามา อยู่ในกรุงเทพ ผมมาเจอพี่เล็กเจอพี่ลี่ เจอพี่ออส เจออีกหลายๆคน ทำให้ผมมีชีวิตในวันนี้
แต่มันก็ต้องเลิกนะครับ ผมเองก็คงจะต้อง คือชีวิตผมมีแต่ดนตรี ตั้งแต่ออกจากบ้านจากสุพรรณมาไปเรียนฟิลิปปินส์ แล้วก็จะไปได้ตาหัวควายจากฟิลิปปินส์มานะครับ ตอนไป แรกๆนั้นปี 2519 เป็นปีที่เฟรดดี้อากีล่า ออกเพลงอนักมา ผมบอกกับตัวเองเลย ผมอยากเป็นนักแต่งเพลง วันนี้สิ่งที่ ถ้าหยุดวงคาราบาวแล้วสิ่งที่ผมคงจะทำต่อก็คือ เป็นคนแต่งเพลงนะครับผมชอบแต่งเพลงแล้วเป็นสิ่งเดียวที่ ผมทำได้ ผมเล่นดนตรีก็ไม่ได้เก่งร้องเพลงก็ไม่ได้เพราะ แต่สิ่งที่ผมเขียนออกมาจากความรู้สึก ได้ฝากผลงานไว้ ให้กับวงคาราบาวนั้น ผมคิดว่า มันคงอยู่ต่อไปอีกเป็นร้อยๆปี พวกเราอาจจะไม่อยู่แล้วแต่บทเพลงของพวกเรายังจะอยู่ต่อไป ผมงงนะครับว่าผมไม่รู้ว่าผมจะหยุดยังไง แต่มันก็ต้องหยุดนะครับ มันเป็นสัจธรรม ก็ไม่เป็นไร อาจจะมี 45 ปีก็ได้ใช่ไหมเนี่ย ยังไม่ได้เลิกเลย แล้วแต่ พวกเรายังมีชีวิตเรายังมีลมหายใจ ถ้ายังไม่ตายจากกันไปซะก่อนรอกันนะ45 ปีแค่อีก3 ปีเท่านั้นเองนะ ครับพี่น้อง ครับแล้วเจอกันครับพี่น้อง ตาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
สิ่งที่ผมปรารถนาก็คือว่าผมอยากมีชีวิต ที่ยังโลดแล่นอยู่บนถนนดนตรี ตอนนี้ผมยังทำใจไม่ได้ แต่มันก็ต้องทำใจอะนะครับ แต่ผมคิดว่า ถ้าเป็นไปได้ ผมก็จะอยู่กับพี่น้องคาราบาวของเราเนี่ยแหละไปตลอด แล้วก็จะหาโอกาสที่จะเล่นคอนเสิร์ต ในโอกาสที่สำคัญ แต่เราคงจะไม่ได้เล่นเหมือนที่เราทัวร์กันอยู่ทุกวันเนี้ย เพราะการทัวร์อยู่ทุกวันเนี้ยมันหนัก มันโหลดสำหรับอายุอย่างพวกเรา มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ ทำให้พวกเราคุยกันว่าเราควรจะ ยุติบทบาท แต่การยุติบทบาทของเราไม่ใช่ว่าเราเลิกเป็นนักดนตรีไม่ใช่ นะครับเรายังคงเล่นดนตรีกันต่อไป พี่เล็กก็ทำงานของพี่เล็กพี่ลี่ก็ทำงานของพี่ลี่ผมก็จะทำงานของผม นะครับ แล้ววันดีคืนดีเราก็จะมาจอยกันเราก็จะมาเล่นคอนเสิร์ตด้วยกัน ไม่ทิ้งพี่น้องไปไหนหรอกครับ วันนี้ผมเห็นน้ำตาของ แฟนๆ ที่อยู่หน้าเวทีบางคนตอนที่พวกเราพูดถึงเรื่อง เราจะอำลาวง หลายคนร้องไห้แล้วผมก็ตื้นตันใจ ผมต้องซ่อนน้ำตาผมไว้ ผมพูดจากใจนะครับ เราไม่ไปไหนหรอกเราจะอยู่บนเนี้ยแต่เราจะไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตแบบเหมือนเดิมแล้วก็คือเราแก่แล้วเราอาจจะไม่ต้องเราจะไม่ต้องไปเล่นคอนเสิร์ตทุกวันเหมือนคุณก็รู้ว่าคาราบาวนั้นคิวเต็มทุกวันเลย แล้วมันหนักสำหรับคนอายุอย่างเรา45 ปี ก็เหลืออีกแค่3 ปีเอง นะครับ ถ้าเราไม่ตายจากกันไปก่อน เจอกันแน่ครับพี่น้อง เจอกันแน่ครับ